สวัสดีครับพอกับผมคือเก่าครับผมม่อนก้นหนองตูม มื้อนี้มาวานผักกระจ้อนนะครับผมวักผักเอ็นซ่อมดอกผักดอก นี่ละ ปองนี่ซื้อมาซื้อมาร้อยเศร้าครับร้อยยี่สิบกว่าบาทร้อยยี่สิบบาท แต่ว่าวานไป เบิดไปเครื่องปองครับ ลงทุนไปหกสิบบาท เดี๋ยวผมพายางเบิ่งระบบน้ำ ว่าวานเรียบร้อยใส่ระบบน้ำยัง อยู่ของผมเอง นะไปเบิ่งครับ นี่ครับผมระบบน้ำ ที่ใส่อยู่นี่นะครับผมนี่ อาจจะสั้นอย่างน้อยนะครับผมไม่ได้ใส่ไม้กันสั้น อ่า ผมใส่ระบบสปริงเกอร์นะครับผม อ่า สปริงเกอร์เบิ้งรถ ระบบน้ำของผมใส่ระบบโซลาร์เซลล์นะครับผม โซลาร์เซลล์ เวลามีแดดเวลาไอ้ไหลเลยนะครับน้ำ นี่ครับผม สปริงเกอร์เปิดที่เปิดพร้อมกันเบิดทุกหัวก็ได้อยู่แต่ว่ามันนั่นน้ำจากอ่อนแต่ว่าผมก็เลยเปิด หนึ่งสองสามสี่แถวครับผม สี่แถวเปิดน้ำสี่แถวให้มันชุ่มๆกัน วานเมื่อวานนี่ครับผมวานเมื่อวานนี่เมื่อวานนี่ใส่ ไอ้นี่สายน้ำสายน้ำพุ่งสายน้ำพุ่งมันบ่ work ไปไหนผมเลยรื้อออกเอาสปริงเกอร์มาลง อ่าครับผมเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งไอ้ ระบบไอ้ไอ้แผงโซลาร์เซลล์นะครับไปไปเลยกันเลยครับ เข้าน้ำนะครับผมไอ้ ผมต่อสามทางสี่ทางไว้นะครับผมเพื่อคือด้านอีกด้านหนึ่งไปออกไปทางนี้ด้านหนึ่งออกไปทางไอ้ที่เปิดนะครับผมด้านนี้ลงอ่าง นี่ครับผมบอบาดาลนะครับใส่ submerse submerse ของโจไดนะครับผมไปผมพายางไปเบิ้งพูนแผงว่างอยู่คุณครับผมไปผมพาไปเบิ้งแผงนี่อันนี้เป็นผัก กระเทียมนะครับเกิดแล้วนะครับผมเบิ้ง อ่าเกิดขึ้นมาแล้วนะครับ ที่นั่นอันนี้ก็ติดระบบสปริงเกอร์กัน แผงโซลาร์เซลล์อยู่นั่นนะครับผม ใส่ ไอ โมโนครับโมโนสามแผงนะครับผม ไปย่างไปเบิ่งใกล้ ว่านั่นมันกินไฟอยู่จากแอมนะครับ ไอ้ปั้นน้ำตอนมีแดด นี่นะครับผมผู้ใดสนใจก็ติดได้นะครับผมถ้าเฮ็ดเกษตรนี่ ระบบน้ำสำคัญที่สุดนะครับผมเดี๋ยวผมเปิดให้เบิ่งแข้ง ตอนนี้ ไฟอยู่ที่เก้าครับเก้าแอมป์สิบแอมป์สิบสองแอมป์นี่แหละครับไฟก็วิ่งบนนิ่งนะครับผมของโจไดนะครับผมผมใส่โจได ไอเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์นะครับผมได้น้ำสิบสามคิวครับ ตัวนี้ แผงโซลาร์เซลล์โมโน ของไอโมโนของไลเซนนะครับโมโนของไลเซนนะครับเบิ้ง จากจากวัตต์ โมโนไลเซนนะครับ ตัวนี้เท่าไหร่สี่ร้อยวัตต์ ตัวนี้สี่ร้อยวัตต์นะครับผมสามแผง อืม เกษตรนะครับผม เวลา ระบบน้ำก็ต้องดีนะครับผม แล้วก็ทำเลก็ต้องให้ ปุ๋ยก็ต้อง ก็ต้องดี ถ้าปุ๋ยบ่ดีน้ำบ่ดี มีโอกาสขาดทุนสูงนะครับผม แต่ว่าถ้าเฮ็ดแบบผมนี่เกษตร แบบพอเพียงนะครับ เหลือกินค่อยขายนะครับ ที่แรกขายเจ้าของก่อน ความสุขเล็กๆน้อยๆให้กลับมาอยู่บ้านนะครับ เขาขายกำละห้าบาทสิบบาทให้แบ่งปัน แบ่งปันให้พี่น้อง กินนำกันนะครับ ครับผม ฝากติดตามช่องประมวลคนหนองตูมเนี่ยนะครับ เป็นกำลังแรงใจ ผมเฮ็ดคลิปเกษตรให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนำกันเรื่อยๆบ่ถ่ายแต่ของเจ้าของนะครับ ไป <laughs> ไปหาถ่ายของคนอื่นนำอยู่ละแวกใกล้เคียงนะครับผม ฝากติดตามนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย